สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวัน นี้นะคะเองจะมาชม
We head for the sky, it's alright.
วิวกันสวยๆรอบหมู่บ้านเด้อจ้า เด้อค่ะเดี๋ยวเองไปชมกันเลยค่ะค่ะ
Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again.
อันนี้ทางเอ่อจะอยู่ระหว่างตรงกลางหมู่บ้าน เอ่ออัพพินดอฟกับเลาเทอร์นะคะเพื่อนๆ
Pieces of love, it's alright.
ค่ะ
Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again.
เห็นคน แวบๆนะคะ นู่นค่ะ
And tell me what
เดี๋ยว ทางที่เราจะไปนู่นนะคะ จะเป็นทางไปเบาหนากนะคะ
Take it to the heart, 'cause I know we won't make it out. I've heard it all before.
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆ
Yeah, tell me what you want, let me
เมื่อกี้มีแดดอยู่แต่หายไปแล้ว
the only one. You know that we won't make it out.
นี่นะคะ
We've heard it all before. It's alright.
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นทางปั่นจักรยานนะคะ ที่ผมจะพาเพื่อนๆปั่นวันนี้นะคะ
It's alright.
นี่เขากำลังทำทางปั่นจักรยานนะคะ ระหว่างหมู่บ้านเอ่อ เลาเทอร์นะคะ ก็ไปถึงเบาหนากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้เขากำลังเริ่มทำนะคะ ยังไม่เสร็จ
Alright, so let's move.
ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ถนนไอ้ตัดผ่านหมู่บ้านนะคะ จริงๆเรารถเยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำทางจักรยานนะคะเพื่อนๆเขายังห้ามรถวิ่งอยู่นะคะ เราก็เลยมีโอกาสมายืนแล้วก็ถ่ายอยู่แถวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ
Alright, so let's move, let's move on.
เนี่ยค่ะ
We head for the sky, it's alright.
พระอาทิตย์ กำลังจะเริ่มรับขอบฟ้านะคะ
Our wings wouldn't fly, it's alright.
เป็นทางที่ผม ปั่นจักรยานมาเมื่อกี้นะคะ
If we are crashing down again.
เพื่อนๆ
Pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again.
บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เรามาอยู่ตรงกลางค่ะทางนะคะ ระหว่างไอ
This time
หมู่บ้าน
take it to the
โกโกเดดอฟนะคะ แล้วก็ทางที่เราจะไปกลถึงเบาหนากนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังเลยนะคะ เอ่อจะเป็นไอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นเอ่อ สระที่เขาเลี้ยงปลานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมสระที่กันคนกันนี่เขาเลี้ยงปลากันนะคะจ้ะเพื่อนเรามาดูกันสระแรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่คือสระที่คนกันนี่เขาเลี้ยงปลานะคะ มัน ไม่ได้ลึกเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่ะ เหมือนคล้ายๆว่าทุ่งนาสระบ้านเองนิดๆนะจ๊ะ แต่ว่าเขาเออมันไม่ลึกนะคะ ค่ะ ไอตอนนี้เขาติดกันประมาณสามบ่อนะคะ อันนี้คือบ่อแรกค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่คือบ่อที่สองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือตอนนี้เขาสูบน้ำออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวค่ะ เขาก็เลยต้องสูบน้ำเอาปลาออกก่อนนะคะ ของสระสองสระนี่นะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดนานาร้อนขึ้นมาน่ะเขาก็จะปล่อยน้ำค่ะ เราก็จะกลับมาเลี้ยงปลาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้หนาหนาวค่ะ เขาเลยต้องสูบน้ำเอ่อเอาปลาออกก่อนนะคะค่ะ ที่แรกแป๊มเข้าใจว่าสามสระนะคะถึงสี่สระนะคะ อันนี้ก็คือสระที่เขายังไม่ได้สูบน้ำนะคะ ยังไม่ได้เอาปลาออกค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆติดกับถนนเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ
We head for the sky, it's alright.
นี่ก็คือทาง
Our wings wouldn't fly, it's alright.
ปั่น จักรยานนะคะ ที่เขากำลังทำอยู่ด้วย จ้ะเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่
If we are crashing down again.
นี่ค่ะ
Pieces of love, it's alright.
เขายังทำไม่เสร็จนะคะ แต่วันนี้แปมจะลองพาเพื่อนๆปั่นก่อนเลยนะคะ
Scattered in mud, it's alright.
ยังทำทางอยู่เลยค่ะ
You're giving me a lie again.
ยังไม่เรียบร้อยเลย บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
And tell me what you want.
โอเคค่ะ โดยอิง
This time I won't take it to the heart,
ปั่นจักรยานทางที่เขาเพิ่งทำนี่แหละจ้ะเนาะ
'cause I know we won't make it out.
ค่ะ โอเคค่ะ
I've heard it all before.
เหมือนเอ่อเครื่องบินเขาวิ่งนะคะเนี่ยนะคะ ฝั่งนี้ นะคะ
Yeah, tell me what you want.
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ
Baby, that I'm the only one.
ที่ทางจะไปทางนี้คือเอ่อ
You know that we won't make it out.
ไป สนามบินเอ่อ แฟรงก์เฟิร์ตนะคะนี่นะคะ
We've heard it all before.
ค่ะ
It's alright.
ค่ะเพื่อนๆหอบนะคะ ที่เรากำลังมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยจ้ะ
It's alright.
นู่น สวยไหมคะเพื่อนๆเสียงรถมาด้วยนะคะ
It's alright.
หอบค่ะเพื่อนๆนี่นะคะนี่บริเวณรอบๆตอนเย็น
It's alright.
เสียงรถผ่านนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้ายามเย็นๆนะคะ
Alright, so let's move on. It's alright, so let's move
อันนี้วิวรอบๆหมู่บ้านอัพซินดอฟนะคะ
So let's move on.
เรากำลังจะพาเพื่อนๆกลับบ้านนะคะ เราเธอนะ
It's alright, so
นี่จะให้เพื่อนๆดูว่าทำไมหอบนักนะคะ อันนี้คือทางเป่าขึ้นเนินนะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นไวๆเนี่ยก็คือรถที่เขาขับถึงลงไปเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือเนินที่แป๊มปั่น ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ
We head for the sky, it's alright.
โอ้ลิ้นหอยเลย จ้ะ
Our wings wouldn't fly, it's alright.
นี่นะคะ บริเวณ ป่ารอบๆนะคะเนาะ
If we are crashing down again. Pieces of love, it's alright.
ค่ะเพื่อนๆเป็น ยังไงบ้างคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ได้ จ้าเด้อค่ะ
Scattered in mud, it's alright.
เดี๋ยวเองค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อวันนี้ลมเย็นแล้วแปมลาไปก่อนนะ
You're giving me a lie again.
คะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ